ดีครับทองชนะพี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องเมื่อวาน เมื่อวานฝนตกมา ท้องฟ้าเมฆมามืดครึ้มหมดเลย เมื่อวานตอนตอนเช้า ครึ้มตั้งแต่เช้าคิดว่าจะตกเช้าแต่ไปตกที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ตกเป็นชั่วโมงเลยนะน้ำหลากทางนู้น พอตกมาตอนเย็นๆนะ ทำท่าทีเหมือนจะมาถล่มทลายแต่ก็ เมื่อคืนก็มาปล่อยๆปล่อยๆไม่ไม่หนักนะก็ถ้าว่าไปก็โชคดีที่ว่า ยังหว่านข้าวไม่หมดนะพี่น้องเพราะว่าถ้าหว่านถ้าตกมาเมื่อคืนหนักนะหมดสิทธิ์หว่านข้าวเพราะว่า นามันก็เป็นดินเหนียวรถนะก็ไปลง รถลงนาไม่ได้ก็ไปทำให้ติดล้อ ต้องสะดุดตอนแรกว่าจะหว่านข้าววันนี้พี่น้อง รถเขานัดเลื่อนไปวันที่เจ็ด นะก็เลย เสียเวลาไปอีก นะสองวันนะสำหรับคลิป ใส่บาตรเช้านี้พี่น้องอย่าอย่าลืมนะครับได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะกันนะครับสวัสดีครับ